พี่น้องที่รักครับ ถ้าเรายังจำกันได้เวลาที่พระเยซูเจ้าทรงเริ่มออกเทศสอนเป็นครั้งแรกนะครับ พระองค์ก็เริ่มต้นด้วยถ้อยคำว่าเวลาที่กำหนดไว้มาถึงแล้ว พระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้แล้ว จงกลับใจและเชื่อข่าวดีเถิด จากนั้นพระองค์ก็ตรัสถึงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ จนมาถึงเหตุการณ์ที่เราได้รับฟังในพระวรสารวันนี้นี่แหละครับ เวลาที่เราสวดบทข้าแต่พระบิดา โดยเฉพาะประโยคที่ว่าพระอาณาจักรจงมาถึง พี่น้องเข้าใจว่ายังไงบ้างครับ อาณาจักรของโลกเนี่ยเป็นดินแดนที่เราอาจจะ พบเห็นอยู่ในประสบการณ์ชีวิตของเราแต่ละวันนะครับ เราเจอ หัวใจของเพื่อนพี่น้องหรือแม้กระทั่งตัวเราเองหรือเปล่า ว่าเราอาจจะเชื่อฟังแต่ตัวเองเป็นหลัก เราเอาแต่ใจตัวเองไหม หรือเราเป็นหรือเราเจอคนที่เห็นแก่ตัว หรือบางครั้งเราหวาดกลัวหรือหวาดระแวงอะไรบางอย่างไม่มากก็น้อย แต่พระอาณาจักรของพระเจ้าคือดินแดนที่หัวใจทุกดวงเนี่ยต่างนบนอบเชื่อฟังพระเจ้าด้วยความเชื่อและก็ความรักจนสิ้นสุดจิตใจกำลังวิญญาณเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งพระอาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงสวรรค์เท่านั้นนะครับพี่น้อง คือใช่ละว่าสวรรค์คือพระอาณาจักรที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่เราก็สามารถช่วยกันทำให้โลกเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยเป็นพระอาณาจักรของพระเจ้าได้ ด้วยการเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระเจ้า ผู้เป็นพระมหากษัตริย์นิรันดรนั่นเอง แม้ว่ามันก็คงจะไม่ง่ายใช่ไหมครับ เพราะว่ามันก็ขัดกับธรรมชาติ ความเห็นแก่ตัวหรือว่าความอ่อนแอของเรามนุษย์ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยครับพี่น้อง เพราะว่าเนี่ยคือภารกิจของเราคริสตชนทุกคนเลยในการประกาศข่าวดีของพระเป็นเจ้า ให้กับเพื่อนพี่น้องคนอื่นได้รับรู้ แล้วก็หันมาหาพระองค์ เนี่ยแหละคือการทำให้พระอาณาจักรของพระเจ้ามาสู่เราทุกคนในโลกนี้ ซึ่งพระเยซูเจ้าก็ไม่ได้ปล่อยให้เรา จัดการกันไปเองตามกำลังความสามารถของเราเท่านั้นนะครับ พระองค์ทราบเรื่องนี้ดีความอ่อนแอของเรา พระองค์ก็เลยไม่ได้ให้เราเชื่อฟังพระองค์แบบไม่มีเหตุผล พระองค์พยายามใช้อุปมาเพื่ออธิบาย แล้วก็ทรงสัญญาด้วยว่าการเป็นพลเมืองที่ดีในอาณาจักรของพระคริสตเจ้าเนี่ยหรือก็คือการติดตามและก็เชื่อฟังพระองค์ในชีวิตประจำวัน ภายใต้การนำของพระศาสนจักร ซึ่งพระคริสตเจ้าเป็นผู้สถาปนาขึ้น ชีวิตของเราเนี่ยจะค่อยๆเติบโต เกิดดอกออกผลงอกงามอย่างแท้จริงแล้วก็ยั่งยืนด้วย มีท่านนักบุญท่านหนึ่งชื่อว่านักบุญโพลียุคตัสนะครับมีพี่น้องท่านใดเคยได้ยินชื่อนี้ไหมครับ จริงๆพ่อก็ ยอมรับว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนเหมือนกันจนกระทั่งเตรียมเทศก็มีโอกาสได้ อ่านเรื่องราวของประวัติท่านเบื้องต้นนะครับท่านนักบุญโพลียุคตัสเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรื่องที่เรากำลังพูดคุยกันในวันนี้เลยล่ะ ท่านเป็นนายทหารของจักรวรรดิโรมันในดินแดนอาร์เมเนียสมัยนู่นเลยครับศตวรรษที่3เลยก็คือปีประมาณ200กว่านะครับท่านใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยเลยล่ะ ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการเลยก็ว่าได้จนกระทั่งมีการออกกฎหมายต่อต้านคริสตชนพี่น้องที่อาจจะพอรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของพระศาสนจักรโดยเฉพาะในยุคนั้นนะครับว่า ก่อนที่จะถึงสมัยของจักรพรรดิคอนสแตนตินในปี313เนี่ยก่อนหน้านั้นนี่โอ้โหคริสตชนในโรมก็ดีใน เยรูซาเล็มอะไรก็ดีก็ถูกเบียดเบียนต่อต้านอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ ท่านโพลียุคตัสเนี่ยก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่เป็นคริสตชน พ่อเชื่อว่าก่อนหน้านั้นก็คงเหมือนพูดมาเรื่อยๆแหละ พี่น้องเพื่อนที่เป็นคริสตชนคนนั้นเขาก็ทำหน้าที่ในการประกาศข่าวดีของท่านของเขาไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอมีการออกกฎหมายนี้ออกมาท่านี้ล่ะเร่งสปีดเลย <laughs> ในการที่จะโน้มน้าวใจของโพลียุคตัสเนี่ยให้เชื่อถึงความจริงให้เชื่อถึงความรักของพระคริสตเจ้า และในที่สุด พระหฤทันสถานของพระเจ้าก็เอาชนะหัวใจของโพลียุคตัสจนได้ นอกจากท่านจะลาออกจากการเป็นนายทหารเป็นข้าราชการโรมันและแมวละ แถมยัง ถ้าพ่อพูดอันนี้เปรียบเปรยนะครับเหมือนฉีกคำสั่งของจักรพรรดิเลยที่ให้สังหารคริสตชน แล้วก็ยังทำลายขบวนแห่รูปเคารพต่างศาสนาอีกด้วย พี่น้องคิดว่า โพลียุคตัสเขาทำแบบนี้นี่เขาจะรอดไหมครับ ไม่รอดแน่นอนนะครับ ช่วงนั้นนี่มันอยู่ในท่ามกลางการเบียดเบียนน่ะโหมา เกินหน้าเกินตามาหาญกล้า ไม่ทำตามคำสั่งของพระจักรพรรดินี่โดนแน่นอน และท่านก็โดนจริงๆด้วย ท่านก็ถูกจับแทบจะในทันทีเลย แล้วก็ถูกทรมานต่างๆนานา เพื่อให้ท่านละทิ้งพระเป็นเจ้า แต่ความกล้าหาญทั้งทางกายและก็ใจของท่านเนี่ยกลับไม่ลดลงเลยแม้แต่นิดเดียว ผู้ทรมานเขาก็เลยเปลี่ยนวิธีบอกโอ้โหถ้าเกิด ทรมานทางกายแล้วไม่ได้ผลใช่ไหมทีนี้มาใช้ การเหมือนทรมานกดดันเชิงจิตวิทยา โอ้โหโต้เถียงกับท่านด้วยสารพัดเหตุผลแบบเหมือนนักปรัชญาเขาโต้เถียงกันนะ แล้วก็ยังนำภรรยากับลูกๆของท่านเนี่ยเข้ามาทรมานในห้องสอบสวนด้วยมากดดันด้วย หวังว่าแหมจะให้ท่านยอมกลับมาจงรักภักดีต่อจักรพรรดิโรมันเจ้านายเก่าให้ได้ แต่ปรากฏว่าเป็นยังไงครับพี่น้อง พี่น้องลองเดาว่า โพลียุคตัสเขาจะทำยังไง แน่นอนนะครับถ้าเกิดท่านไม่ปกป้องความเชื่อคงจะไม่ได้เป็นนักบุญและพี่น้องก็น่าจะเดาได้ท่านยิ่งโอ้โหปกป้องความเชื่อมากขึ้นเลยแล้วก็อธิบายว่าความจงรักภักดีที่ท่านเพิ่งได้ค้นพบเนี่ยมันมีคุณค่ายิ่งใหญ่กว่าการจงรักภักดีต่อพระจักรพรรดินั่นก็คือการติดตามแล้วก็เชื่อฟังองค์พระเยซูเจ้าพระเจ้าเที่ยงแท้ครับ และในที่สุดแน่นอนฉากจบชีวิตมนุษย์ของโพลิยุคตัสท่านก็ถูกตัดสินประหารชีวิตในข้อหากบฏนะครับแต่ท่านก็ยอมรับโทษนั้นด้วยความยินดีอย่างยิ่งด้วยแถมยังพูดเตือนใจให้กำลังใจบรรดาผู้คนที่แห่กันมาให้กำลังใจท่านด้วยซ้ำทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะว่านักบุญโพลิยุคตัสเข้าใจว่าพระอาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้เป็นเพียงงานอดิเรกไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเล่นๆเดี๋ยวชั่วคราวเท่านั้นตามอารมณ์ของเราแต่มันคุ้มค่าที่จะมีชีวิตเพื่อสิ่งนี้แล้วก็ยังคุ้มค่าที่จะยอมตายเพื่อให้ได้สิ่งนี้มาเช่นกันครับ พี่น้องที่รักครับพระเจ้าทรงเชื้อเชิญเราอย่างต่อเนื่องนะครับให้ติดตามพระองค์เพื่อจะสร้างชีวิตของเราเนี่ยไว้กับมิตรภาพของพระเป็นเจ้าอาศัยการเชื่อฟังบทบัญญัติและก็คำสอนของพระองค์แต่บทบัญญัติหรือกฎเกณฑ์ต่างๆมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น หรือมันเป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิตสำหรับชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเท่านั้น เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราเป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่ผลิตออกมาจากโรงงานเป็นบล็อกเดียวกันหมดเลยหรือพระองค์ไม่ได้เขียนโปรแกรมให้เราเป็นเหมือนเครื่องจักรให้ทำตามคำสั่งที่กำหนดไว้เท่านั้นนะครับแต่พระองค์สร้างเราขึ้นมาให้มีความคิดสร้างสรรค์ แถมยังประทานแรงบันดาลใจให้กับเราด้วยเสริมพลังบวกให้กับเรา ว่าเราอยากเป็นอะไรก็เป็นได้ พี่น้องอาจจะอยากเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้เป็นศิลปินดารานักร้องคุณครูคุณหมอวิศวกร หรืออาชีพอะไรต่อมีอะไรที่พี่น้องอยากทำอยากเป็นได้หมดเลย ขอเพียงพี่น้องรู้จักแผนการของพระองค์ในชีวิตของเราแล้วก็เปิดให้พระองค์เข้ามาเป็นเพื่อนร่วมทางกับเรา ผ่านทางการภาวนาการชิดสนิทสัมพันธ์กับพระองค์ในรูปแบบต่างๆเราจะสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้สติปัญญาแล้วก็ใช้พระพรที่พระองค์ประทานให้กับเราเพื่อจะมีส่วนร่วมสร้างพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าให้สำเร็จเป็นจริงในโลกนี้แล้วล่ะครับ วันนี้พ่อจึงเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับมาร่วมกันสร้างชีวิตของเราเนี่ยบนรากฐานความรักและก็ความสนิทสัมพันธ์กับองค์พระคริสตเจ้าด้วยการเชื่อฟังและก็วางใจในพระองค์เสมอเพื่อที่สุดแล้วเราจะได้มีส่วนร่วมในการสร้างพระอาณาจักรของพระเจ้าให้สำเร็จเป็นจริงในโลกนี้ด้วยกันครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่าน